สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน หาไลน์เปล่านะ อาจจะเอาไปเชิญเพื่อนคุกกี้รันเชิญเพื่อนเกมเศรษฐี ที่เป็นกิจกรรมนะ ขั้นแรก เข้าไปนี่เลยอันแรก กดเพิ่ม จะค้นหาจาก ไอ ดี <coughs> พิมพ์แล้วว่า F อะไร F I S H ศูนย์ศูนย์ แป๊บนึงเอ้ย แป๊บนึงครับ F I S H ศูนย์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 หนึ่ง จะได้เป็นอันนี้ผมเชิญไปแล้ว ก็ถ้าเป็น สองหลักจะถึงสิบแล้วก็ลบศูนย์หนึ่งตัวเพิ่มไป นี่ นี่ แค่นี้ครับ F เชิญไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นหลักพันเหรอ มีไม่ถึงนะ ผมก็ไม่เคยลอง
ในส่วนนี้เขาเรียกว่าการ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็ไม่ถึงอ่ะ
เพชรก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการขัดข้าว แล้วก็จะนำไปบรรจุ
ก็แค่นี้แหละครับ
จะพาคุณเพชรเนี่ยไปดูในส่วนของลานโล่งด้านหลังน้ำ
ส่วนผมเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ครับ
เขาจัดไว้ให้พนักงานเนี่ยได้ออกกำลังกายกันครับ
นี่
จะเป็นการ
ขอบคุณครับที่รับชม
ดีจังเลยนะคะ